สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาเพื่อนๆมาสุขกับการกินกันที่ร้านซิงอาริงอาริง เป็นร้านที่ชื่อไพเราะมากเลยนะคะ นึกถึงเสียงระฆังเลย แล้วร้านนี้ก็คือตกแต่งได้สวยงามมากๆเลยค่ะ สวยไหมคะเพื่อนๆ ตอนที่เราอยู่ในร้านนะคะ โอ้โห ฟีลเหมือนอยู่เมืองนอกเลยค่ะ เพราะว่าการตกแต่งในร้านเนี่ยมันจะเป็นสไตล์ยุโรปคล้ายโบสถ์สุดคลาสสิกเลยทีเดียว มีทั้งโซน indoor outdoor วันที่ไปกินอาหารเนี่ยมีงานแต่งงานในโซน indoor แล้วก็เลยนั่งกินในโซน outdoor ด้านนอกค่ะ ที่ตั้งของร้านอยู่ตรงข้ามสนามหลวงสองเลียบคลองทวีวัฒนา เมนูอาหารของที่ร้านก็มีหลากหลาย วันนี้ก็สั่งสไตล์ไทยๆ มียำ หมูผัดกะปิ กุ้งทอดพริกกระเทียม กุ้งสดๆกระเทียมเน้นๆเลย เมนูนี้ก็คือปูผัดผงกะหรี่ ตามมาด้วยหลนปู มีผักสดๆเป็นเครื่องเคียงมาเยอะมากเลยค่ะ ใครชอบกินไข่เจียวแนะนำค่ะ ไข่เจียวปูฟูๆ กินกันอร่อยอร่อยเลยค่ะ ร้านซิงอาริงเปิดตั้งแต่ สิบเอ็ดโมงจนถึงตีหนึ่ง ตอนกลางคืนมีดนตรีสดด้วยนะคะ เริ่มเวลาทุ่มครึ่งค่ะ เป็นร้านที่ไม่ว่าจะมากินกับเพื่อนฝูง ครอบครัว หรือแม้แต่จัดงานเลี้ยงงานแต่งงานก็ได้นะคะ สำหรับคนที่ชอบถ่ายรูปบอกได้เลยว่าถูกใจสุดๆ เพราะมีมุมให้ถ่ายรูปเยอะมาก เป็นอีกหนึ่งร้านแนะนำนะคะ มาสุขกับการกินกันที่ร้านซิงอาริงอาริง เลียบคลองทวีวัฒนาตรงข้ามสนามหลวงสอง สวัสดีค่ะ